สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี่แบ่งเป็น2ช่วงให้คนที่คลุมเครือและคนรักเก่านะคะ ในช่วงระยะเวลาก็คือ 1 กรกฎาคมถึง 15 กรกฎาคมค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline นะลัคนาใครดูว่าตรงดูได้เลยศาสตร์ไทยใครดูตรงดูได้เลยนิดแบ่งออกเป็นตะวันตกนะคะ มาดูให้กับคนที่คลุมเครือก่อนเลย จากไพ่นะคะ คนที่คลุมเครือนะคะ มันมี8ดาบ มันรู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็มันมีความคิดมากคิดหนักแหละไพ่ก็บอกว่าคนรักของคุณน่ะ Judgment เขาก็ยังไม่ไปไหนค่ะ คนไหนก็ตามที่ตอนนี้ไม่ได้พูดคุยหรืออาจจะมีการบล็อกกัน อะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาค่ะ ถ้าจากไพ่เพราะว่ายังมี2เหรียญค่ะ ยังประคับประคองยังแบบ มาหากันได้อยู่นะ ในช่วงนี้มันเหมือนเป็นการที่ เขาคิดว่าเราทำอะไรลับหลังเขาแหละ เพราะมันมี7ดาบ เขาคิดว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาอะก็เลยเหมือนประมาณที่แบบ เขาเลือกที่จะนิ่งดีกว่า8เหรียญค่ะ เขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่นะ กับการที่เขาเงียบนิ่งเนี่ยแหละ เขาทำแบบเหมือนพยายามเรียกร้องความสนใจให้คุณเห็นนะคะ Seven of Pentacles นะคะ7เหรียญ 7เหรียญในที่นี้ก็มาบ่งบอกนะคะ มันเหมือนเป็นการที่แบบ ช่วงนี้เขาก็เลยเหมือนคิดที่จะทำอะไรนี่แหละ แต่ก็ยังไม่ได้ทำเนาะ ถ้าจากไพ่ค่ะนะ8กระทาค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาจะสื่อสารและพูดคุยนะคะ Judgment ใครที่ไม่ได้พูดคุยหรือบล็อกกันไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นการปลดบล็อก ถ้าใครยังไม่ได้พูดคุยหรือบล็อกกันก็มีเกณฑ์ที่จะปลดบล็อกซึ่งกันและกันนะคะQueen of Pentacles มันดูเหมือนเป็นการที่คุณได้กลับมาพูดคุยกันจากการที่นิ่งเงียบหายไปนานอยู่เหมือนกันนะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะสื่อสารแหละ ช่วงนี้เขาจะมีเกณฑ์ที่จะสื่อสารหาชาวราศีเมถุนนะคะไพ่เด่นนะคะ8กระทา The Magician ค่ะ เขาจะสื่อสารมาทางออนไลน์ซะมากกว่านะ ด้วยความที่แบบว่า มันเหมือนเป็นการที่เหมือนเขาอยากจะแก้ไขปัญหาที่จุดเริ่มต้น มันต้องแก้ไขกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นก่อนนะ แล้วค่อยไปขยับไปในเรื่องความสัมพันธ์ไปข้างหน้านะคะ คือความรักความสัมพันธ์นี้มันต้องการความถูกต้อง ต้องการความชัดเจนอะประมาณนี้ค่ะ มีไพ่ Justice ค่ะ มันเหมือนเป็นการที่เขาอยากได้ความชัดเจนจากคุณนะว่าจะเอายังไง อยากให้ชัดเจนไปเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วด้วยความที่แบบว่าสี่ดาบ เขาก็นิ่งรอคุณอยู่เหมือนกันว่าคุณจะทักมาหรือ จะมีเกณฑ์ติดต่อมาหาเขาไหมอะไรยังไงนะคะ แต่ด้วยความที่แบบว่า มันเหมือนเป็นการที่หันหลังให้ซึ่งกันและกันใครที่แบบว่าหันหลังให้กันปิดกั้นกันบล็อกกันหรืออะไรแบบ ก็คือมันเป็นการที่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะห่างกันสักพักแหละแต่ไพ่ก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อและสื่อสารมานะคะจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะพยายามสื่อสารไป Seven of Wands มันเหมือนเป็นการที่แบบว่าตอนนี้เขาก็สับสนกับตัวเองเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการสิ่งอะไรนะคะกับความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าโทษทีค่ะความรู้สึกเขาตอนนี้เขาคิดยังไงกับชาวราศีเมถุนคะ เขาเห็นชาวราศีเมถุนทำตัวโสดทำตัวหลั่นล้าจังดูเหมือนห่างเขามากไปเลยอะประมาณเนี้ย Six of Swords เขาก็เลยเหมือนคนที่พักร่างไปก่อนก็คือเหมือนไปอยู่จุดเดิมของเขาก่อนเขาสับสนกับตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆคุณต้องการอะไรคุณต้องการแบบไหนคุณต้องการความชัดเจนหรือเปล่าหรือคุณต้องการที่อยากจะมีเขาอยู่หรือเปล่านะคะเช่นออฟเพเขาคือเขายังรักคุณอยู่แหละเขายังรอความสุขจากคุณอยู่อะนะเขาอยากที่จะแบบประคับประคองเขาอยากจะ หวนกลับมาแหละถ้าจากไพ่ก็คือเหมือนเขายังอยากที่จะกลับมานะคะ Queen of Swords ค่ะมันเหมือนเป็นการที่เขาก็รู้สึกว่าคุณยังดูแข็งๆใส่เขาเขาก็ไม่กล้าที่จะคุยกับคุณสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่คุณก็ดูเหมือนแข็งๆ เหมือนกันค่ะ The Moon เขาคิดมากคิดหนักนะเขานอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่คิดถึงแต่คุณอะในช่วงตอนที่ก่อนนอนอะ มันเหมือนเป็นการที่คุณเงียบนิ่งมากทีเดียวใจแข็งมากทีเดียวค่ะ ด้วยความที่สามดาบเขาก็เจ็บเหมือนกันเขาก็อกหักเช่นกันกับคุณนะคะชาวราศีเมถุนเขาก็ต้องการความชัดเจนจากคุณแหละ เขาคิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะน่าจะมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือนเป็นการที่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ชัดเจนน่ะ เจ็ดเหรียญเขาคิด ได้แค่คิดว่าจะทำอะไรสักอย่างนะ ด้วยความที่ว่า มันมีความลังเลอยู่ในตัวเขา เขาก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี นะจะไปต่อยังไงดีนะ ด้วยความ The Lover ค่ะด้วยความที่เขาอ่ะยังรักยังห่วงหาคุณอยู่ยังหลงคุณอยู่อ่ะ Six of Cups เขายังอยากกลับมาหาคุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมถุนเขายังไม่อยากทิ้งคุณค่ะ เขายังอยากกลับมาหาคุณอยู่ ยังกลับมาเริ่มต้นอยู่ ก็คือก็ขึ้นเหมือนกับว่าคุณจะพร้อมเปิดใจให้เขาเมื่อไหร่นะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนด้วยกันค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ ของชาวราศีเมถุนค่ะ จะเป็นยังไงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ Four of Swords มันเหมือนเป็นการที่นิ่งนิ่งมากทีเดียว ก็มันเหมือนเป็นการที่ใครสักคนหนึ่งพยายามเรียกร้องความสนใจให้เห็นอยู่นะคะ ยังรักและยังเป็นห่วงอยู่แหละ ถ้าจะกลับมาก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยค่ะ King of Cups ยังรักอยู่ แต่ช่วงนี้มันเหมือนเป็นการที่ใครสักคนหนึ่งดูเหมือนเจ้าชู้ดูแบบว่า friendly เอาง่ายๆเขาก็รอให้คุณใจเย็นก่อนนะ ชาวราศีเมถุน แล้วเขาถึงจะกล้าเข้ามาค่ะ The Hermit เขาเห็นคุณเงียบนิ่งมาก เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปถูกจุดว่าจริงๆคุณคิดอะไรอยู่ เขาไม่กล้าเข้าไปแล้วก็เหมือนเป็นการที่คุณอาจจะแบบตอบกลับมาที่แบบร้ายๆ เขาก็เลยกลัวค่ะ Seven of Swords ค่ะ มี7ดาบค่ะ เขาก็คอยดูความเคลื่อนไหว คอยแอบดูคุณอยู่ค่ะ ว่าคุณทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ คุณแอบมีใครอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีความระแวงประมาณนี้นะคะ Strength ค่ะ มันเหมือนเป็นการที่เขาก็รู้สึกว่าชาวราศีเมถุนรักตัวเองจังเลย ดูเหมือนคุณไม่แคร์เขาเลยอะนะ แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเกรงใจคุณนิดนึงไพ่บอก Ace of Wands ค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะสื่อสารและพูดคุยกับคุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมถุน ไพ่ The Chariot เขาอยากเจอคุณค่ะ ถ้าใครอยู่ต่างชาติ เอ้ยอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะเจอคุณอยากให้คุณมาเจอเขานะคะไพ่ Judgment ค่ะ กลับมาอยู่นะ คนรักของคุณน่ะ ยังกลับมาอยู่ค่ะ แต่ใช้เวลานิดนึง เพราะมันมีไพ่ The Chariot ขอไปแบบเหมือนคนที่แบบเหมือนยังอยู่ไกลอ่ะ ช่วงเวลาของคุณมันอาจจะไกลกันนิดนึง แต่เดี๋ยวก็กลับมา ขอเวลาแป๊บนึงเนาะ King of Swords ค่ะ มันเหมือนเป็นการที่แบบ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบดูโกรธเขาดูไม่โอเคกับเขาสักเท่าไหร่ แต่ไพ่บอกว่ามันเหมือนเป็นการที่ให้คุณใจเย็นก่อนแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณค่ะ ช่วงนี้ก็มันเหมือนเป็นการที่ต่างคนต่างอีโก้ใส่กันด้วยนะคะ มีไพ่ The Lover คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ แต่คุณก็ไม่ยอมเปิดใจที่จะคุยกันสักทีเนาะ เพราะด้วยความอีโก้สูงกันมากทีเดียว เขาคิดที่จะทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ มันเหมือนเป็นการที่ Two of Swords ค่ะ เขามีความลังเลอยู่แหละว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ราศีกรกฎค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ แล้วก็ชาวราศีเมถุนนะ แล้วก็ชาวราศีกันค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำให้กับคนที่คลุมเครือนะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ให้แนะนำหน่อยค่ะคนที่คลุมเครือ มันจะถึงเวลาแล้วนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะคุณรอแล้วอะ รอการเปลี่ยนแปลงไพ่บอกว่า กำลังมา ไว้ใจในความคิดของตัวเองให้มากที่สุดค่ะนะก็คือเหมือนเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆค่ะ การให้อภัย ไม่คุณหรือเขาก็ควรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันก็มีเกณฑ์ให้อภัยค่ะยังกลับมาหากันได้ ในถึงเวลาที่ใช่นะคะ เดี๋ยวมาดูซิคนรักเก่าเอ่ยเป็นยังไงบ้าง คนรักเก่าช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ยชาวราศีมิถุน คนรักเก่าค่ะ ยังมีความกักกักอยู่นะ The Tower ยังมีความกักกักความหวงอยู่ซึ่งกันและกัน The Tower อาจจะแบบเหมือนมีเกณฑ์ที่คนรักอาจจะหึงหวงคุณแบบกระทันหันคือแบบไปรู้เรื่องราวอะไรมาเนี่ยแหละแล้วก็มันเหมือนเป็นการที่ เขารู้ว่าชาวราศีเมถุนทำตัวแบบหลั่นล้าทำตัวโสดเนาะด้วยความที่แบบต่างคนก็ต่างนิ่งไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็เลยเหมือนเป็นการที่เขาก็คิดถึงคุณคันคิดถึงคุณเหมือนกันแต่เขาก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะกับการที่คุณทำตัวหลั่นล้าทำตัวโสดอ่ะก็เลยเหมือนเป็นการที่ไพ่ขึ้นมาก่อนเลยอันแรกคือหึงหวงแบบกระทันหันช่วงนี้คุณดูดีมีเสน่ห์ด้วยแหละเขาก็เลยรู้สึกแบบไปเห็นอะไรที่คุณอัปเดตให้คุณแบบดูดีทำตัวดูดีเขาก็เลยแบบหึงหวงคุณนิดหนึ่ง หกเหรียญค่ะเขาอยากคุยกับคุณ นะเขาแอบส่องแอบดูคุณอยู่ค่ะด้วยความที่สองดาบเขามีความลังเลไม่กล้าติดต่อคุณไปกลัวติดต่อแล้วคุณไม่พูดคุยด้วยคุณจะบล็อกเขาคุณจะแบบเหมือนพอคุยแล้วก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเลยกับการที่จะคุยกับคุณมันเหมือนเป็นการที่อาจจะแบบไม่ได้คุยแบบโจ่งแจ้งสักเท่าไหร่ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าอยากจะพูดให้มันเยอะๆแต่ก็พูดไม่ได้ก็คือเหมือน พูดได้นิดหน่อยถ้าพูดเยอะแล้วก็เหมือนเป็นการที่มันอาจจะพังก็ได้ก็เลยคุยแบบอยู่ในขอบเขตอะประมาณเนี้ยเขาแอบดูเขาแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลาแหละว่าคุณเมื่อไหร่จะส่งข้อความหรือเมสเซจอะไรมาหาเขาค่ะนะเขารู้ว่าคุณโกรธเขามากนะแล้วด้วยความที่แบบว่าเขาก็อยากจะพูดคุยเขาคิดที่จะทำอะไรนี่แหละ แต่ก็เลยเหมือนแบบทำยังไม่ได้เขาอยากให้คุณเป็นคนในครอบครัวเขา นะเขายังรักคุณอยู่เขารอให้คุณใจเย็นค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณคงน่าจะยังโกรธเขาอยู่นะคะด้วยความที่แบบว่าเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนหัวรั้นถ้าเขาตื้อคุณก็จะไม่เอาอะไรอาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าเขาคิดที่จะทำอะไรคะคนรักเก่า ดูได้ทั้งคนคลุมเครือและคนรักเก่านะมันดูแบบคล้ายๆกันดูได้ค่ะมันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลนะ คนรักเก่าคิดยังไง เขาคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันคงจบอ่ะ แต่ก็มี3เหรียญค่ะ เดี๋ยวเขาจะสื่อสารและพูดคุยกับคุณมาอยากคุยกับคุณไปทีละนิดทีละหน่อยคุยกับคุณไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนค่ะนะช่วงนี้เขาเห็นคุณสวยดูดีมีเสน่ห์มากเลยนะคะ คุณสวยคุณหล่อมีเสน่ห์มากเลยในแวดวงนะคะเขาก็รู้สึกเสียดายคุณอะ10 ดาบเสียดายจัง เจ็บจังเห็นคุณดูดีจัง แต่ใจก็แบบ รอให้คุณใจเย็นก่อนแล้วค่อยเข้าหาประมาณนี้ตอนนี้ปล่อยให้เขาพักร่างไปก่อนไพ่ Judgment ค่ะมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาหาคุณนะคะชาวราศีเมถุนเพราะเขาตัดขาดคุณไม่ได้เขายังลุ่มหลงในเรื่องกามอารมณ์กับคุณอยู่ค่ะ The Sun ค่ะมีทางออกของมันซึ่งกันและกันนะ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นการที่จบไปในเรื่องของบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันเลยแบบพังไปหน่อยเนาะ เขาก็รอให้คุณเป็นจังหวะที่ดีนะคะเพราะมีไพ่บุคคลที่3ขึ้นมาตลอดเลยนะเขาก็คิดว่าคุณก็ดูน่าจะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนตัวทำตัวหลั่นลาเขาอยากเจออยากพูดคุยกับคุณค่ะเขายังรักคุณอยู่ค่ะไพ่ Judgment ไพ่คู่แท้ขึ้นมานะคะมันก็เหมือนเป็นการที่เขาอยากกลับมาเป็นคนรักของคุณเลยไม่ได้แค่อยากเป็นเพื่อนนะคะเขาคิดมากและคิดหนักมาแล้วว่าจะเอายังไงจะง้อยังไงแต่เขารอให้คุณใจเย็นก่อนนะคะชาวราศีเมถุน อาจจะเป็นชาวราศีกุมราศีพิจิกราศีมังกรนะคะราศีกรกฎที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ราศีพิจิกด้วยนะคะ ความซื่อสัตย์ค่ะ นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ คือประมาณว่าเขาขอความซื่อสัตย์คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยไปทำบุญร่วมกันไว้เขายังคุ้มครองในเรื่องความรักของคุณคุณยังวนกลับมาหาคุณเป็นทั้งคู่บุญและคู่แท้และคู่กรรมในเวลาเดียวกันนะคะ คุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่เจริญเติบโตแล้วไพ่บอกว่าบางทีเราก็ต้องแหงนหน้ามองบ้างนะคะคุณอาจจะเห็นอะไรสิ่งดีๆก็ได้เพราะว่าการที่คุณขอสิ่งพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานี้เขาจะมีเกณฑ์ให้แล้วเร็วๆนี้นะคะชาวราศีเมถุนนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะสอบถามราคาได้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ